สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับรายการสุขภาพดี With me with us ครับรายการเพื่อคนรักสุขภาพกับผมแม็กคณวัฒน์รัชตประภาวินครับคุณผู้ชมครับในช่วงฤดูฝนอย่างนี้สถานการณ์อย่างนี้เนี่ยเชื่อว่าใครหลายๆคนเนี่ยคงอยากที่จะออกกำลังกายนะครับและอยากที่จะวิ่งกันอยู่ใช่ไหมครับผม
พี่แม็กเหนื่อยมากเลยมีน้ำกินไหมคะ
มีอยู่นี่เดี๋ยวก่อนรู้เปล่าว่าตอนวิ่งเสร็จเนี่ยเขาต้อง
ขอกินหน่อยนะคะ
cool down ก่อน
Cool down คืออะไรเหรอคะพี่ แม็ก
cool down เนี่ยก็คือการผ่อนคลายกล้ามเนื้อครับหรือว่าลดการตึงของกล้ามเนื้อเพราะเวลาเราวิ่งมาเนี่ยกล้ามเนื้อเราเนี่ยตึงมากอาจจะมากินอะไรเลยไม่ได้เราต้องมีการ
อ๋อ ค่ะ
cool down ก่อนเพื่อคลายการตึงของกล้ามเนื้อเนี่ยลงก่อนเพื่อลดอาการบาดเจ็บลงก่อน
ค่ะ อ้าวแล้วมันทำยังไงเหรอคะพี่แม็ก
นี่ไงพี่กำลังจะเข้าพอดีเลยเดี๋ยวเราไปดูกันวันนี้โค้ชต่ายเนี่ยจะมาสอนเราในท่าทางการ cool down กันว่าเป็นยังไงไปดูกันเลยไหม
ไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูกันเลยครับ
ในเรื่องของการทำ static stretching ครับเราจะทำหลังจากที่เราได้ cool down เสร็จแล้ว หรือว่าเราจ็อกให้ช้าหลังจากที่เราได้ออกกำลังกายหรือแข่งขันเสร็จแล้ว ท่าของ static stretching ก็เป็นการยืดเหยียดตั้งแต่หัวจดเท้าครับตั้งแต่ล่างขึ้นบนหรือว่าบนลงล่างก็ได้ครับ ท่าแต่ละท่าเราจะทำค้างไว้ ทำทั้งซ้ายและขวาครับท่ายืดเหยียดตรงนี้ถ้าเรามีอาการหรือว่าตึงล้าในส่วนไหนเป็นพิเศษเราก็จะเน้นในส่วนนั้น ทั้งข้างซ้ายและข้างขวาในแต่ละท่าเราจะต้องทำทั้งสองข้างครับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วก็การยืดเหยียดเราก็สมควรที่จะทำให้ครบทุกส่วนของร่างกายเช่นกันครับ
เอาเป็นไงบ้างนิ้ง cool down
รู้สึกผ่อนคลายมากเลยพี่แม็ก
ดีขึ้นไหม
อยากจะวิ่งเพิ่มแล้วเนี่ย
save energy ไว้ก่อนครับ
ค่ะ
และช่วงนี้ครับนิ้งเรากำลังจะมีกิจกรรม Run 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 season 3เลยเป็นกิจกรรมที่หลายคนเนี่ยตั้งตารอคอยเลยนะครับผม
ใช่แล้วค่ะ เป็นกิจกรรมที่ทำให้ทุกคนได้วิ่งเก็บระยะกันค่ะพี่แม็กและสุดพิเศษนะคะ ลายเสื้อนะคะ เป็นลายดอกปทุมมาหรือทิวลิปสยามค่ะพี่แม็ก
ด้านหลังของเรานี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นดอกสีสวยงามสีขาวสีชมพูค่ะ
ครับผมช่วงหน้าฝนอย่างนี้เนาะก็เป็นสัญลักษณ์ของประจำของหน้าฝนเลยเนาะดอกไม้นี้ครับผม
ใช่แล้วค่ะ และที่สำคัญนะคะ ต้องรีบลงสมัครเลยค่ะพี่แม็กเพราะรับจำกัดเพียงแค่300ท่านเท่านั้นค่ะ
แค่300เองเหรอ
ใช่ค่ะพี่แม็ก
โอ้เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรีบมาสมัครกันนะครับผมให้ทันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับผมคุณผู้ชมซึ่งระยะเวลาในการสมัครเนี่ยนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมครับถึงวันที่20กรกฎาคมครับก็รีบมาสมัครกันนะครับช่องทางการสมัครง่ายเม็ดเดียวครับแค่สแกน QR code นะครับที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมนะครับได้ผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนะครับซึ่งการสมัครทุกคนเนี่ยเราจะนำไปสนับสนุนในการซื้อเวชภัณฑ์ทางการแพทย์ครับน้องนิ้ง
อืม ค่ะ
แล้วก็จะเอานำไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลนครพิงค์ด้วย
ค่ะ
ครับแล้วก็สุดท้ายนี้ครับคุณผู้ชมอยากจะฝากให้คุณผู้ชมเนี่ยดูแลสุขภาพนะครับเราก็รักษาสุขภาพด้วยล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ด้วยสบู่กันด้วยนะครับอย่าลืมที่จะใส่แมสด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามรายการสุขภาพดี With me with us ครับใน EP ต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยแม็กกับน้องนิ้งเนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับคุณผู้ชมบ๊ายบาย